ยิ่งมองยิ่งหลงเหมือนถูกสะกดด้วยมนต์ตา แค่เพียงได้สบตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้า เวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินช้า ขนาดแค่แลได้แต่มอง เธอดันมาคลองเอาซ่อนปักลงกลางใจ ช่างน่ารักเกินใจจะต้านทาน ฉันเองคงทนไม่ไหว เธอนั้นน่ารักเกิน พ่อแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ก็บอกมาหน่อยจะได้ไหม อยากควงแขนเธอต้องทำยังไง โอ้โอ้ บ้านเธออยู่ที่ใด บอกมาหน่อยได้ไหม กินข้าวกับอะไร ทำไมถึงสวยจัง มองเธอแค่นิดเดียว แต่ทำไมฉันเขินจัง หากว่ามองนานไปกว่านี้มีสิทธิ์หัวใจของฉันละลาย ละลาย หัวใจฉันกลายเป็นของเธอ หัวใจมันยากจนเกินจะละเลย ที่เธอจะฝากได้ไหมหัวใจดวงน้อย เปอร์เซ็นต์เต็มร้อย ไม่อยากทำได้แค่